บิดละ100ใครไม่มีบิดแรกรอปาดรอจบไม่ได้ถึงภาระที่เหมาะสมเดี๋ยวผมเปิดเลขให้ชมพี่ 2,500 มาแล้วพี่ชายไปได้ยาวๆพี่รายการนี้ 2,600 มาแล้ว 3,000 ที่พี่ ชัยพิชิต โอ้โหเจอจนได้พี่ 3,000 เท่าไหร่อ่ะ มีแค่ 3,000 นี่หว่ากูจะดีใจอะไรวะเนี่ย 3,100 พี่ติปโป้ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังก่อนพี่โอ้โหแล้วพี่ดูพายดิแล้วพี่ดูพายดิแบบนี้พี่อดใจกันไหวเหรอ โอ้โห พี่ 3,500 พี่อิ๋วมาแล้วขอ 4,000 ได้ไหมเราผมเปิดเลขให้ชมพี่ ขอสัก 4,000 ก่อนได้ไหมพี่แล้วผมเปิดเลขให้ชมหูยพี่แต่ด้านหลังพายเยอะมากพี่ดูดิ โอ้โหดูดิพี่ มือไม้สั่นพี่ชายจ๋า มือไม้สั่นแล้วพี่คิดดูเด็ดถ้าเลขหนึ่งมาอยู่องค์นี้นะโอ้โหเป็นเรื่องเลยพี่ โอ้โหพี่ นวะพายงอนำอยู่ที่ 3,500 ที่พี่อิ๋ว โอ้ยเราเริ่มขึ้นลุงแล้วพี่ แล้วเริ่มขึ้นลุงแล้วพี่ชายจ๋ารายการนี้ เห็นเลขแล้วนั่นเลขอะไรอะพี่ เลขอะไรพี่เลขอะไรพี่จะเห็นได้ไง 3,600 มาแล้วลงท้ายด้วย8ถ้าไม่ใช่พี่ต้องใส่ให้ผม 4,000 นะพี่เบียร์ รายการนี้ลึกไปลึกไปหายไปเลยพี่แป๊บหนึ่งนะเลข code number ลึกไป ลึกไป ลึกไปอีก2 9พี่เห็นได้ไงวะพี่เบียร์ พี่เห็นเลขได้ไงวะ เลข code number 298พี่มั่วชิบหายเลยพี่เบียร์พี่เห็นเลขได้ไงวะ โอ้โหพี่เลขสวยด้วย298นะครับพี่ชายจ๋าเลข code number 298นำอยู่ที่ 3,600 พี่ bid ละ100ใครไม่มี bid แรกรอปาดรอจบไม่ได้ มีใครให้มากกว่า 3,600 ไหมครับ บิดละ100โอ้พี่ไม่ข้าม 4,000 เนอะพี่อย่าบอกนะพวกพี่ๆเห็นเลขกันแล้วแล้วมาหลอกให้ผมลุ้นอ่ะ พี่ชายจ๋า พวกพี่ๆแกล้งผมอีกแล้ว เลขหงครับ พี่แต่พารานี้เบามากเลยนะ พี่แต่พารานี้เบาจริงๆนะพายงอแบบนี้พี่ชายจ๋าใส่ได้เลยพี่ผมนับ3ก่อนแล้วกันพี่ ผมนับ3ให้ก่อนแล้วกันพี่ชายรายการนี้ 3,600 ที่พี่ เบียร์ 3,700 พี่อิ๋วคนสวยผมมาแล้วโอ้โห นี่ข้างหน้าว่าเยอะแล้วพี่ดูพายงอข้างหลังนะพี่ดูพายงอข้างหลังนี่โอ้โหเห็นแล้วใจละลายบ้างไหมพี่พวกพี่ต้องใจละลายบ้างแน่ โอ้โหต่อโค้ดหัวนโมแบบนี้แล้วพี่ดูพายงอแน่นๆแบบนี้พี่ชายอดใจกันไหวเหรอ แล้วเลขสวยๆแบบนี้เลขโค้ด number 298แบบนี้ โอ้โหแน่นๆแบบนี้เราไม่ต้องกลัวพี่ผมว่ามีงานประกวดรองรับแน่นอน 3,700 นับ2ครับพี่ พลาดแล้วพลาดเลยนะอุตส่าห์รอกันมาตั้งนานนะครับพี่ชายจ๋า อ่ะดูพี่พอใส่กรอบแล้วสวยงามไหมเอ้ยแล้วพอพลิกมาด้านหลังโอ้โหมีแต่คนร้องทำไมพายงอเยอะขนาดนี้ มีใครให้มากกว่า 3,700 ไหมครับพี่ นับ1ครับพี่ ใครได้ไปผมยินดีด้วยนะครับพี่ชายจ๋ารายการนี้ เริ่มไม่สนุกแล้วพี่พารานี้เริ่มไม่สนุกแล้ว ดูผิวได้พี่กำลังขึ้นเลยนะ กำลังขึ้นลุงเลยนะครับพี่ชายจ๋าดูดิ เป็นเรื่องแล้วพี่เป็นเรื่องแล้วพี่ชายจ๋านับดีเลย3 2 1พี่ 3,700 ถ้านิ่งแล้วถ้าเงียบแล้วถ้าไม่มีใครให้มากกว่า 3,700 แล้วพี่ม่อนแจ่มสวัสดีครับ ถ้าผมพูดคำว่าจบไปแล้วคนที่ไม่มีบิดแรกไม่สามารถใส่ได้แล้วนะครับ ถ้าพี่มองว่ารายการนี้แพงพารานี้แพงพรุ่งนี้อาจจะแพงกว่านี้ก็ได้ถ้าไม่มีแล้วจบการประมง ยอมพี่วันนี้ยอม ยอมแพ้พี่ชายจ๋าเข้าเส้นชัยไปแล้ว เย็นดีด้วย4,000พี่อนุรักษ์จัดให้ว่ะพี่ เข้าเส้นชัยไปแล้ว เท่าไหร่ครับ โอ้โหพี่ชัยพิชิต 4,100 ยินดีด้วยครับ โอ้ยเสียดายพี่อนุรักษ์ว่ะพี่ โอ้โหไม่ทันว่ะพี่ 4,100 นะครับพี่ชายจ๋ายินดีด้วยครับพี่ชัยพิชิต ขอบพระคุณมากครับพี่